เฮ้ยซ่อนแต่ตรงนี้มันมีกับดักด้วยต้องระวังด้วยนะตรงเนี้ย
กับดักนี่น่ากลัวจังเลยพี่ซีน
ขี้หมา มิซอลซีลทีวี
พี่ซีนพี่ซีนวันนี้น้องอยากไปเล่นไฟที่บ้านใหม่อ่ะ
บ้านใหม่เราเหรอนะ
อืม
อ๋อถึงพอดีเลย ไปไปกันเถอะ แล้วเราจะเล่นทรายเล่นยังไงอะตอน
น้องมีที่ขุดทรายอยู่อันนึงอ่ะ
หมายถึงใต้บันไดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พี่วิ่งไปเอาให้นะคะ อยู่นี่นะ ดัดดีดาอย่าดัดดีดัด
ตีดัดตีดัด
ซ้อนนั่งนี่นะ ซ้อนอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวพี่ไปเอาที่ขุดทรายมาให้โอเคไหม
เค
อยู่นิ่งๆนะ อย่าไปกับใครนะ โอ้ ไม่มีอะไรเลยเฮ้ย ไม่ได้ ขึ้นมา นี่ไง กระดาษอะไรอ่ะ โอ้ นี่บ้านเราเหรอ ส่วนตรงนี้เป็นอะไร นี่บ้านเรานี่ เฮ้ยมีสมบัติอยู่ในบ้านเราด้วยเหรอ เฮ้ยไม่บอกมาซ่อนนี่มา
เมื่อไหร่พี่เป็นจะมานะ ติ๊กดอก
ซอน น้องซอนพี่เจอจดหมายด้วย
จริงเหรอ
เนี่ยพี่เจอพี่เจอเนี่ย อันเนี้ยกระดาษ มันบอกว่ามีสมบัติอยู่ในบ้านเราด้วยนะนี่
เฮ้ยถ้ามีเพชรจริงๆก็คงดีอะสิแต่เราเดี๋ยวน้องขอดูก่อนนะ เราไปขุดกันเลยไหม
โอเค ตอนนี้เราน่าจะอยู่ตรงนี้นะซอน
โอเค
แต่ตรงนี้เราต้องเดินไปติ๊ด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 ไปถึงตรงนี้ก่อน แล้วก็มาตรงนี้ติ๊ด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 มาถึงตรงนี้เฮ้ยซ่อนแต่ตรงนี้มันมีกับดักด้วยต้องระวังด้วยนะตรงเนี้ย
กับดัก นี่น่ากลัวจังเลยพี่ซีน
ไปซอนงั้นเราไปตามหาดีกว่าเราต้องระวังด้วยนะโอเคไหม
เค
ไปซอนเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้โอเคไหม
โอเค
เราต้องเดินตามแผนที่นะไม่งั้นลงกับดักระเบิดแน่ไปเร็ว ยงยงเนนี่ยงยงเนนี่ ตรงนี้ประมาณเก้าสิบ
พี่ซีน น่ากลัวไหมพี่น้องกลัวระเบิด
ระวังแล้วดีระวังแล้วกันถ้าเกิดว่ากลัวระเบิดอะ แป๊บนึง หมุนเก้าสิบองศา ไปเลย ซ่อนตรงนี้แน่เลยเพชรอะ ตรงวัชพืช ซ่อนตรงนี้แหละตรงเนี้ย
ต้องเอาว่าอาวุธก่อนนะพี่ซิน นี่คืออาวุธของมิซอนชิง
ซอนเดี๋ยวเราขุดพร้อมกันนะขุดวัชพืชก่อน หนึ่งสองตุ๊ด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  ขุดกันเลย เฮ้ยซอนยังไงเพชร พวกเนี้ยเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะเนี่ยเพชรเนี่ยเอาไปขายนี่รวยเลยนะ
จริงเหรอ
โอ้ยอาซอนเดี๋ยวพี่ให้ เออแบ่งกันแบ่งกัน
เอาสีขาวนะ
Okay.
ที่อยากให้พี่ซีน
อ๋อให้ อ๋อขอบคุณค่ะ
เฮ้ยพี่ซีนแต่มันมีอีกที่หนึ่งนะเราต้องไปหาอีก
เออใช่มันยังมีอีกนี่ว่าไปซอนเราไปตามหาใส่เพชรก่อนใส่ใส่ ใส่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 
เก็บของก่อน
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
ของก่อน
ซอนเดี๋ยวเราต้องอันตรายนะเพราะว่ามันมีระเบิดแถวเราเยอะมากเลยแถวนู้นนะไม่ค่อยมีหรอกแถวเนี้ยเยอะมากโอเคไหม ระวังนะ หนึ่งสองเดินได้
พี่ซีนระวังนี่ระเบิด
เฮ้ยจริงดีไหน ไหนซอน นั่นน่ะนะ อ๋อ ระเบิดของแท้ทารุณเลยอะ โดนทีตายแน่นอนซอนอาวุธมันคือระเบิดขี้หมา ว้ายมันช่างรุนแรงซะเหลือเกิน
จะแอคติ้งเลยไหมเนี่ย เฮ้ยคงไม่มีแล้วล่ะเดี๋ยวเรารอเนื้อเหอะว่ามีตรงไหนอีก
ไปเร็วซอนเย้ ซอนหยุด เลี้ยวซ้าย ไม่ได้เลี้ยวขวาไม่ได้ นี่น่าจะตรงนี้แหละ เอาขุดเลยไหม
ได้
หนึ่งสองขุด
ว้าว
อุ้ยเต็มเลยอีกแล้ว ขุดแล้วเนี่ย อันนี้กี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าสีสีเหลืองสีเขียวสีนี้เราเอาเพชรพวกนี้ไปดูกันเถอะ
โอเคเก็บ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 ใส่เก็บ
รวยแน่เลยกลับไป แม่ซาเราออกมากัน
นี่ค่ะ
ว้าว โอ้ บอลเพชรลูกสวยมากเลยอ่ะสีฟ้าสามอันสีเหลืองสามอันสีขาวสองอันสีเขียวสองอันดิเรามาแบ่งกันคนละครึ่งมันมีสามสามสองสิบสิบเนาะ
พี่ พี่ พี่เตียงพี่เตียงสามอันน้องสองอัน
โอเคแล้วก็เอานี้ไปอันนึงเอามาอันนึงเอานี้ไปอันนึงเอานั้นไปอีกโอเคยัง
น้องจะทำเป็นรูปน้องจะเอารูปเป็นผีเสื้อนี่ไงผีเสื้อ
ดูยังไงมันผีเสื้อซ น
นี่มันไม่ใช่เพชรธรรมดา นี่มันเพชรสลามเพชร
อะไรนะ มันคืออะไรนะ สลามเหรอ
สลามเพชรค่ะ
งั้นลองแกะกันโอเคไหม แกะแกะ แต่ไม่ต้องเอาไปรวมกันนะ ถ้าหยิบปูให้พี่หน่อย นี่วางสลามเลย
โอ๊ย โอ๊ยติดมือ จิบจิบจิบ
ซอสมันติดมือมากเลยอะ
โอ๊ยมัน
มันน่าจะอยู่ในหลุมนั้นประมาณร้อยปีได้มันเลยยืดหยุ่นได้ขนาดนี้ มันแบบติดมือสุดๆอ่ะ แล้วแบบ ยี่ ซอสต้องจิ้มจิ้มก่อนแล้วก็ซอนดูนะ มาดูกันว่าจะยืดได้แค่ไหนเออ
มันเหมือนมัน มันเหมือนขี้มูกเลยอะ
เฮ้ยมันยืดได้เยอะมากเลยซอน
เลอะ
นี่ไข่ดาว เหมือนไข่ดาวเลยว่าไหมซอน สวัสดีครับคุณ ทอดสีขาวสวยเนาะ หูยซอนดูสิมีพวกกากเพชรด้านในด้วยอะซอนเดี๋ยวซอนดูนี่นะ มันจะยืดได้ไหม ยึบ ยึบ ยืด โอ้ยมันตกนะ
คือขี้มูกพี่เจน
ดูด้านล่างเลย วึบ
พี่เจน
ตื่นเด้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  อีฟิวชั่นยาฟิวชั่นฟิว ยุบอุ้ย มันก้อนเนื้อแบบ
แบ่งกันพี่เจนแบ่งกัน
โอ
พี่เจนมาแบ่งกัน
้ โอ้
จุดคิ้ว
มันกลิ่นแบบหอมนะเอาจริง
แม่ขา แบ่งกันแบ่งกันหน่อยเฮ้ยไฟมันสีเขียวอ่ะ
แบ่งกันแบ่งกันค่ะแบ่งกันแบ่งกันฟิวชั่นอีก
แบ่งกัน
ฟิวชั่นฟิวชั่น ยืดเลยโอ้ โอ้ยทำอะไรเนี่ย
กันเลย
โอ้ยสีม่วงไม่
บ้านนี้เราดีจังเลยมีของเล่นซ่อนอยู่ที่สนามหญ้าด้วย
ใช่ใช่ไม่รู้ข้างหน้าจะมีอะไรอีกเนาะถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
One two
หนึ่ง
three
หนึ่ง เอาใหม่ได้ไหม
ได้ค่ะ หนึ่งสอง
ตรงนี้โอเคไหมซอน ซอนงั้นเราจะเริ่ม มาหนึ่งสองสาม ซอนเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้โอเคไหม
โอเค
เราต้องเดินตามแผนที่นะ ไม่งั้นลงกับดักระเบิดแน่ ไปเร็ว